สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลประจำวันเสาร์กันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ ก็ยังคงเน้นไปที่ฟุตบอลลีกนอกๆนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ที่เตะๆกันก็จะมีพวกฟุตบอลนอร์เวย์ สวีเดนนะครับ มีฟินแลนด์ คืออยู่ในแถบพวกสแกนดิเนเวียนพวกนี้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็มีพวกลีกอ่าไม่ใช่สิพวกทีมดังๆนะครับ ก็เริ่มที่จะ ลงเตะเกม pre-season กันแล้วนะครับผม แต่ว่าผมจะเน้นที่ เกมอ่าเกมลีกที่เป็นอย่างทางการละกันนะครับผม อ่ะคู่แรกวันนี้นะครับ ไปดูกันที่ฟุตบอลนอร์เวย์ก่อนนะครับ จะเป็นเกมระหว่าง ซาบบอกนะครับ เจอกับ SK บรานนะครับ ซาบบอกนะครับ หลังจากที่มีช่วงที่แย่พักหนึ่งนะครับ แพ้ที่อาแพ้มาห้าจากหกเกม ก่อนที่ สอง เกมหลังสุดนะครับ พวกเขาจะกลับมาชนะได้ สอง เกมรวด ก็น่าจะได้เรื่องของความมั่นใจกลับมาไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ก็มีการชนะเฮาเกซุนไป สองหนึ่ง แล้วก็ชนะซับอาชนะโรเซนบอร์กอีก สี่หนึ่ง นะครับ ส่วน SK บรานนี่ยังคงเป็นทีมที่ผลงานดีต่อเนื่องนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นจ่าอ่าเป็นรองจ่าฝูง สิบหก คะแนนนะครับ ตามหลังโบโดกิมอยู่ เจ็ด คะแนนนะครับ ก็อ่าฟอร์มช่วงหลังก็จริงๆ แทบจะไม่แพ้เลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่เจอกับทีมหัวตารางอย่างเช่นโม หรือว่า อ่าโบโดกิมนะครับ ที่เหลือคือเก็บแต้มได้ค่อนข้างหมดเลยนะครับ วันนี้ไปเยือนก็จริงแต่ยังมองว่าเรื่องของชื่อชั้น มาตรฐานของทีมยังถือว่าดู ดีกว่า นะครับผม ก็ สถิติการพบกันกับทาง ซาบบอกเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ทางเอสเคบานก็ ทำได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยการไปเยือน มักจะไม่ชนะนะครับผมส่วนใหญ่ชนะคือในบ้านตัวเองนะครับ ซึ่งวันนี้เขาดูแลค่อนข้างเสี่ยงนะครับ มีโอกาสออกได้ทุกหน้าเหมือนกันเพราะว่าซาบบอกก็ผลงานดีขึ้นในช่วงหลังนะครับ ผมว่าเกมนี้นะครับกัดฟันดีกว่านะครับ ถ้าเกิดดูจากเรื่องแฮนดิแคปเนี่ยวันนี้เขาให้บราดูไปต่อค่อนข้างสูงเลยนะครับ ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านสู้ได้นะ ช่วงหลังฟอร์มดีขึ้น ก็เชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสนะครับ ที่จะเก็บอย่างน้อยสักหนึ่งแต้ม ก็ ให้เชียร์ที่ซาบบอกดีกว่านะครับ ส่วนอีกอ่าอีกคู่หนึ่งนะครับ ไปดูที่ฟุตบอลสวีเดนครับ เป็นเกมระหว่าง คามาเจอกับเยอร์กาเด้นนะครับ เยอร์กาเด้นตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงนะครับสามสิบเอ็ดคะแนนตามหลังมาโม่ดับจ่าฝูงอยู่เจ็ดแต้มก็จริงแต่แข่งน้อยกว่าสองเกมนะครับถ้าเก็บเกมตกค้างได้หมดก็จะตามจี้เหลือแก้มแต้มเดียวนะครับส่วนคามาเจ้าถิ่นนะครับอยู่อันดับสามจากบวยก็คือที่สิบสี่นะครับผลงานตามสภาพเลยนะครับแพ้สามจากสี่เกมหลังสุดและยิงได้แค่ประตูเดียวนะครับโดนยิงไปถึงสิบลูกนะครับเป็นทีมที่ปัญหาค่อนข้างเยอะนะทั้งเรื่องของเกมรับเกมรุกอะไรต่างๆนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยต่อให้เล่นในบ้านแต่เจอกับเยอร์กาเด้นที่ แข็งแกร่งกว่าฟอร์มดีกว่าชื่อชั้นมาตรฐานของนักเตะดีกว่าเพราะว่าเกมนี้เมื่อดูจากแฮนดิแคปแล้วเนี่ยเรื่องของ เงื่อนไขง่ายมากเลยนะครับเยอร์กาเด้นวันนี้ไปเยือนขอแค่ชนะก็เพียงพอแล้วนะครับชนะหนึ่งประตูได้เฮครึ่งหนึ่งส่วน ชนะสองประตูขึ้นไปได้เฮเต็มๆช่วงเกมนี้อย่างน่าเชียร์ที่เยอร์กาเด้นนะครับ สรุปสองคู่ในวันนี้นะครับที่ให้เลือกเชียร์กันก็จะมี ในส่วนของ ซับบอกนะครับแล้วก็เยอร์กาเด้นนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ